ตังแล้ว
อ่ะไก่ไม่โดนไม่โดนมา
เดี๋ยวเปิดไลฟ์ให้กิม
เอาโดนไหนอ๋อบับแล้วบับแล้ว
มึงจะให้กูไลฟ์ด้วยให้กูอัด YouTube ด้วยไม่ได้นะ
ไม่ก็ดูพี่เอกอยู่นี่ไง
เพื่ออยากดูแบบมุมมองของแบบกินไก่
ไม่เอากากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจำอาจารย์ไม่ได้เหรอน้องไอ้เหี้ย
ปิดไม่มีเหรอโอเค
ไอ้เหี้ยกูดูทางชีวิตให้กูนั่งดูธนูอีกเหรอไอ้สัส
จำอาจารย์ไม่ได้เหรอน้องไอ้เหี้ยเฮ้ยระเบิดดีได้แล้วเนี่ยแป้งระเบิดแม่งเลย
เปิดราคา
เปิดเลย
อุ้ย
เรียบร้อยบักแล้ว
ไม่บัก
ไม่
อุ้ยต้องเปิดแล้วทำไมไม่มีชื่อคือหนัง
ขึ้นแล้วนั่นน่ะเหี้ย
อยากหลอนเลย
เอ้าเปิด 1.5 ทำไมแป้ง
เฮ้ย
ใช่
alert เลยนะ
โอ้โหเฮียแม่งโถมบ้านเต็มเลย
ไอสัตว์เอ้ยโดนต่อยหมื่นหมื่นพันตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยเจ้าจอมาน้อยมาเห็นแม่เอ้ย
ทำไมวะ
มึงคอยดูสกอร์มัน
ไอ้โง่เปิด skill ดิ
โดนไหมเอ้ยโดนมุโกะ
27,000ไม่ได้ใช้
โอ้ว่ะแสนภูมิว่ะ
ไอ้เหี้ยแพนโดล่า
แสนภูมิโดนแพนโดล่าฆ่าว่ะไอ้เหี้ยช่วยด้วย
เหี้ยเห็นได้เหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเห็นด้วยเหรอพี่เห็นหนู
ไอ้นี่เลยพี่เห็นหนูด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่เห็นหนูด้วยเหรอ
เมื่อกี้ตามกูฝาดหรือเปล่าวะ
พี่เห็นหนูด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยเอาว่ะพี่เห็นหนูด้วยเหรอ
สวยเจมส์บ้านแตกเหรอวะเจมส์
คือโดนสะท้อนเหรอเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะผมเห็นพี่เอลความไปต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยถ้าสะท้อนก็โอเคแต่ว่าถ้าโดนตีตาไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย
เหี้ยสวยจับใจ
เป็นกองเลย
มันไม่มีทางหรอวะที่แพนโดล่าจะตีใครตายอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พี่เอกนินจาจริงปะเนี่ย
อันนั้นคือกรองศพ
ควายตีปั้นดิสัตว์
มึงมันเยอะเกินกิมมึงไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยตอนกูทุกทรมานอ่ะมึงไม่รู้หรอกกิม
ไอ้เหี้ยจะถึงหมอละ
จะถึงหมอจะถึงหมอ
เข้ามา
บ้านเราไม่ได้เลย
เฮียผมเกิดหน้าบ้านนี่ผมไม่เห็น <coughs> ไม่เห็นสีแดงเลยเนี่ย
เออนั่นแหละ
นี่ตรงแป้งตรงแป้ง
เฮ้ยอย่าแค่ผม
ตีกู 7,000กูคงตายไอ้สัตว์
เอือ
โอ้โหเดี๋ยวลุมโซม
เอาให้หมดดิพี่เอกทิกแท็กโทโอ้โห
กิมเอ้ยเอาเหี้ยอะไรมาที่แจ็คโกวะมึงเห็นไหมมันล็อกขากูแหละ
หมายถึงมันตีมึงอะทิกแท็กโท
<laughs> มันจะสะท้อนเท่าไหร่วะ
มึงจะสอนเท่าไหร่วะนี่ไงสะท้อนเท่าไหร่
จ้าจ้าเอาข้างหลังก่อนไอ้โพก่อนจ้า
ไหน
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เดี๋ยววะ
นั่นไงกูยิงอยู่นั่นแสงสีทองนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน
ไหวปะเนี่ยจ้าไหวปะเนี่ย
โอ้
โอ้โหสะท้อน
กู
ระดับผมอยู่ที่ใครวะอยู่ที่เทสเหรอ
เทส
กูอะ
แล้วพี่ใส่ของเทสอยู่ปะ
ใช่
โอ้สองรอบติดสะท้อน
ไอ้สัตว์เอ้ยแป้งฆ่ากูเหี้ยดูที่สัตว์มันจะมีรอบที่สามไหมเหี้ย
มึงจะสอน
จริงว่ามีว่าใครวะนะใครนะเหี้ยธนูตัวนั้นตัวใครวะธนูใส่ชุดใครวะอ๋อเหี้ยน้องเบนไอ้สัตว์
อย่ามาฆ่าเราอีหาแล้วก็รอแต่หมอ
เกิดไหมครับ
ได้ครับ
นี่ครับเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยมาสองตัวกูยิง
เอามันดิพี่เออเอามันดิ
เอา
เอาให้หมดดิ
เห็นบล็อกไปเนี่ยเห็นบล็อกไปเนี่ย
เต็มหัวเลยสัส
ไปไปนั้นจะติดปั้นได้ให้
บ้านแตกยัง
แตกยังเลย
ตีไม่ได้
เราจะตี
เจมไปเข้ารถเกาะรถเกาะเลยรถเกาะอีวงนี่แหละ
ตัวยากิ
กี่ทำได้ไงอ่ะ
ธรรมดามันปฏิหารดูสกอร์ด้วยครับสกอร์บอก
ปฏิหารอิสตันบูล
โอ้
เฮ้ยพี่ผมรู้เนี่ย
สะท้อนด่าไปเยอะ
เฮ้ยแล้วคุณเจมส์กลับไปเล่นนินแล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เป็นไรวะพี่
ขายนิน5 ล้านไปเล่นนินดี 1.5 ว่ะ
ก็5 ล้านตัวเดิมเลยมึงตาฝาดไปควาย
เอาตัวเดิมเหรอซื้อคืนเปล่า
ใช่
โดนแซวไอ้เหี้ยว่ามีดไม่คมไปตัด
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันก็คม
ไอ้เหี้ยไอ้ที่ไม่คมก็คือตอนดี5 ล้านนี่แหละ
ก็ไม่น่าจะคมแหละวันนั้นเราไม่โกยังไม่โดนเลยอีดอกวันนั้นใครที่เราไม่โกไม่โดน
จริง โกตอนนั้นน่ะ
ไอปอร้องขอชีวิตแต่ใครวะอีนอกพุงอีสอด
ไอ้สัตว์เอ้ยโดนเหี้ยยิง30,000เลย
ปลาคิงยา
โอ้โหเจอทั้งนินทั้งโน
ไอเดียวเห็นนมหน่อยดิเฮียตอกอยู่นั่นแหละห่วย
เห็นนมตาตู้
เออ
ตายก็มาตาย
ไม่ใช่ว่าอะไรใครพิมพ์แชทมาบอกว่าเริ่มชนะแล้ววะ
ฮะ
อ๋อไม่เห็นใกล้เคียงเลยวะ
ใครไปหลอกมันวะไอ้
เหี้ยพวกมึงมาแพ้อีกแล้วไอ้สัตว์
เออ
ทำไมปั้นมาอยู่ตรงนั้น
ซอยเลยซอยเลยเกมซอยเลย
มาถึงซอยลืม
รถเกาะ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 
รถล็อก
ไอ้เหี้ยเราล็อกเหี้ยมันล็อกกูไอ้สัตว์
เอาให้หมดพี่เอกเอาให้หมดพี่เอก
แต่แล้ว
ต้องได้หมดแล้วแหละ
สวยแล้วกระเซา
พี่แป้งผมช่วยอยู่พี่ผมช่วยอยู่
กระเซาแตกดีควาย
ไอ้เหี้ยนาน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหนักพุงไอ้สัตว์เอ้ย
กูโดนไปรอบแล้วนะพุงวันนี้
อีลาด้ามาดิเฮียอยากโดนสะท้อนมาอีดอก
น่าสมเพชว่ะเฮียคอซี่ได้บ่อแม่งฆ่าหมอกูไม่ตายสัตว์
เออ
เออจ่าจ่าจ่าเบาจ่าจ่าเดี๋ยวมันก็คำรามด่าเราจ่า
เฮ้ย50,000ไม่ร่วงได้ไงวะ
ทักมาดิ
เออ
ทักเฟซมาดิไม่ต้องคำราม
เฮ้ย
เจอกันที่ค่ายทหาร
ยังโพสเลย
ไอ้เหี้ยกูยิงมาหลบหลีกจ่าเห็นป่ะ
ไอ้
เดี๋ยวเขาก็ไปหาถึงบ้านหรอก
มาเหอะไอ้เหี้ย
มาหากูที่ค่ายจ่าบอกหากูที่ค่าย
มาหากูเลยสัตว์ที่ประเทศลาวบ้านที่มีสิงโตอยู่หน้าบ้านสองตัวเหี้ยมาเหอะ
โอ้ยดีแล้ว
ยากี่เลี้ยงสันโตด้วยเหรอ
สิงโตนาเนีย
ไอ้เหี้ยขวดหน้าพ่อง
เอออ่ะต่อให้โดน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 แสนภูมิ
โอ้ไม่โดน
แสนภูมิ
ไอ้เหี้ยแสนภูแม่ง
ไอ้เหี้ยตอนเท้าไม่โดน
มึงบอกว่าขอซี่ตีหมอไม่ตายแสนภูแม่งก็ตีตายแต่หมอไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
เนี่ยนะเนี่ยนะ
เขาอุตส่าห์เลิกเล่นแม่แล้วก็ยังบูลลี่เขาอยู่
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยากเลิกหรอกคือ
ไอ้เหี้ย
มันเลิกเล่นแหมเพราะว่าแบบมันจะได้เอาเซตไปให้คนอื่นใช้ไงเหี้ยมัน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยตังก็ตังกูเป็นหนักหัวพ่อไอ้แปลง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหาย
เชีย
พอกูพูดแม่งสวนนี่พอไอ้ปอพูดแม่งเงียบกิ๊บไอ้เหี้ย
มึงอะศัตรูเยอะนะแปลง
มาเหอะไอ้เหี้ยธรรมะทำมามัดรวมมาเลยอะไอ้เหี้ยกูให้สองฝั่งเลย
ขอ location
เกี่ยววะ
เปรี้ยวกว่าพี่เบนซ์ไงไอ้เหี้ยเปรี้ยวกว่าพี่เบนซ์ไงเหี้ยหาหมัดหนึ่งหนึ่งหา
แต่ก็ไม่มีคน
ไอ้เหี้ย
เอาหมัดหนึ่งหนึ่งเหรอหมัดหนึ่งหนึ่งเหรอไม่ใช่ฮันหมัดเหรอ
เออบอกว่า
หาหมัดโง่เนี่ยรับหมัดโง่
หาหมัดธรรมะที่ห้าวๆเหี้ยหนึ่งหนึ่งกับหันกวางเงียบกิ๊บพ้นไม่เงียบกิ๊บ
ไม่เขาไม่โง่ไงเขาเลยไม่รับ
แตงมาแตง
อ๋อว่างั้นเถอะ
แล้วหายไปไหนกันเนี่ย
ก็แล้วแต่อารมณ์ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนรูปกลับมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ยุ่งๆแล้ว
ยุ่งยุ่งอยู่ยุ่งยุ่งอยู่
ยุ่งยุ่งยังยุ่งอยู่เหรอ
ยังยุ่งอยู่ยังยุ่ง
เอาที่เปลี่ยนรูปโปรมันช่วงนี้
จ่าเอาโพดิ
เดี๋ยวดิ
เฮียเกิดสักทีดิ
เห็นเปลี่ยนรูปนั้นเปลี่ยนรูปแล้วนึกว่าหายยุ่งแล้วนะ
เฮียวงนั้นหวานจังเลย
สอง
เดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ยมึงก็ต้องเข้าใจว่าเพื่อนเราธุรกิจหมื่นล้านแสนล้านไอ้เหี้ยนี่ทุกวันนี้ก็ไปหาซื้อแถวที่ดินแถวเขาใหญ่แล้วว่ะทุกวันนี้ไม่อยู่ลงวอแล้วว่ะ
เย็นเค
นี่ไง
ยากิมันเกินไปยังวะ
ฮะ
มันเกินไปยังวะ
เหี้ยเที่ยงคืน
อะไรอะไรเกินไป
แป้งมาเล่นมิโกะ
แป้งแป้งยิงเลยแป้งเออยิงเลยพินอ่ะเออยิงเลย
ความลับนางฟ้า
ไอ้สัตว์ไม่กล้า
อีกแล้ว
เออ
แป้งเล่นมิโกะนะเที่ยงคืนอ่ะ
ได้ดิ
เดี๋ยวเล่นแดกเข้าลิงเอง
เว้ยมีคนเซียนมีคนเซียน
คนเซียน
ไม่ไหวแล้วทันไหม
ลูกเกิด
ไอ้สัตว์
ไอ้ห่านี่มาหลอยหมอแก
เร็ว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 อุ้ยอุ้ยไอเลิฟไอเลิฟไอเลิฟวงนี้
ตายเท่าไหร่แล้วนะยากิ23
ตายน้อยกว่ามึงเลยตอนเนี้ย
ไม่อยากไอ้เหี้ยเล่นธนูมันลำบากตรงที่ถ้าสมมติผมวิ่งไปตีไก่กับยากิเงี้ยกูโดนลบข้างไอ้เหี้ยโคตรเซ็ง
เดี๋ยวสัก5 ทุ่มบอกนะแป้ง
ได้เลยทักมาก่อนก็ได้
ได้
แป้งมาเล่นมิโกดีกว่าใช่ไหมมิโกโหดฝ่า
นี่อีเหี้ย
ดูมันจะ
วันนี้จะต้องเอ้ยได้อยู่100 100น่าจะต้องถึงวันนี้
ไม่ถึงหรอก
เฮ้ย
ถึงนะนี่ยัง6 นาที
ทำทรงเอาหมอยืนกลางวอเพื่อไอ้เหี้ยถอนดาบไอ้สัตว์
ก็เยก
เสีย
ยากิเกิดข้างนอกดิ
เนี่ยพี่เอกมีลูกแก้วบ้างวะไม่เห็นลูกแก้วพี่เอกเลยว่ะ
โอ้มึงดูอีวาซาบิดูอีบอมเนี่ยอีตัด
เออ
เอออย่าเออได้ปะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้โห20,000
วันนี้ไอเดียไม่ support กูเลยเว้ย
ไอเดียวมันไอ้เหี้ยปิดไมค์พูดอยู่คนเดียวอย่างแค่เดียว
เล่นเป็นไหมเปล่า
ไม่รอน่าจะไม่ว่า
กิมไงไล่หรือว่า
จ่าเราไว้จ่าแล้วเข้าเราออกจ่ากูยิงเองโง่
ตรงปั้นมันไปไหนกันหมดแล้ววะไอ้เหี้ยส่งมันกลับบ้านหน่อยดิหรือว่ามันอยู่ในบ้านเรา
เตะ40,000เหี้ย
ในบ้านเราก็มี
ปานออกครบไงยังไงก็ตาย
ไม่มาโดนรถเกาะไอ้สัตว์
ก็นั่นแหละ
เหี้ย
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงโง่
เดี๋ยวมา
อยู่ไหนอยู่ตรงบันไดมาดิ
นิกกี้หายไปไหนวะ
โอ้ยเชี่ยแม่งเบื่อว่ะยืนตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โหรู้เรื่อง
กูฆ่าจ่าด้วยใช่ไหมเนี่ย เหมือนล็อกมันให้มันสะท้อนกูอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ล็อกปุ๊บสะท้อนปั๊บไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วลืมอะไร
จะบอกแล้วลืมกดไว้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่บอกหรอกว่าลืมอะไร
เออไม่บอกหรอก
ไอ้เหี้ย
ไม่บอกหรอก
ไอ้เหี้ยกดสตีนด้วยนะ
ว่าแล้วเหี้ย
ลืมอะไรก็ลืมได้แต่อย่าลืมกดมนทินแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยระวังหัว
หวานเจี๊ยบเลยนะ
เออกูว่าลืมกดมนทินนะไอ้เหี้ย
ไม่หมดจริงไม่ได้ลืม
มานี่นี่
นี่ไง ไอสัตว์ตอนแรกยิงไม่ออกพอยิงออกปุ๊บสะท้อนไอ้เหี้ย
นี่ นี่
ยากิไปด้วยเราด้วยอย่าเพิ่งตาย
นี่ มาเร็ว ยืนอยู่ยืนอยู่ยืนจะ2 ชั่วโมงแล้ว อืมนี่นี่ไปอีกต่อมันเออ เอาอีก
กิม
อุ้ย
คุยทุกบัฟเลยสัตว์
ยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้โหเอวกูยืนอยู่ตั้งนานเพิ่งมาทำไมรีบตายจังเลยเนี่ย
ก็นี่ไงมาล่อเป้ายากิไง
อืม อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้โห
บอก100แน่ๆวันนี้วันนี้ต้อง100
ไป100แล้ว100แล้ว102
ร้อยแล้วเหรอ
เออ 103แล้ว
ไอ้เหี้ยจริงด้วย
ไอ้เหี้ยยากิแม่งเอาของกูไปแดกแล้ว
ไอ้จัง หมออืม
เอาเรื่องว่ะ
อืม ใครอยากเข้าหมู่บ้านแห่งเสียงบ้าง นี่โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งฆ่าอยู่คนเดียวเลยไอ้
หมอมาลงวอด้วยเหรอ
เพิ่งเห็น
สัตว์เหี้ย
อืมอืม
ลงลงลง
อืมไอ้เหี้ยโอ้โหตายจนได้
เดี๋ยวเสียจังหวะว่ะ
มาแล้วมาแล้วเอกมา support กูหน่อย
กูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยสะท้อนดาบอีกแล้วไอ้สัตว์ มีทั้งดาบ
ได้ช่วยอยู่
มีทั้งดาบมั่งพินมั่งเหี้ย
โอ้โหสะท้อนดาบ
เห็นดันเซียนว่ะ
เฮ้ย อีเฮียนี่ก็ไล่อยู่นั่นแหละ ไม่มีอารมณ์ให้มึงลบหรอก
ไอ้เหี้ยตะนอนวิ่งผ่ากลางดงตะนอนวิ่งลุยไฟ
อืม
นี่ไงกูโดนจนได้ ไอ้เหี้ยเอ้ยตะนอนมาไล่ตูดกูมาแล้วไอ้เหี้ยกูต้องรัก
อีสอด
กอบกู้เอกราชของธนูไว้ไอ้เหี้ย
เนี่ยแมยูจินกูโดนแมยูจินยิงหน้ายิงหลังเลยสัตว์
อืม
อุ้ยเอกเอกกูเห็นอยู่ว่าพิษที่มึงทิ้งไว้กูยังไม่ปล่อยให้มึงโอ้มันแก้มาแล้ว
ไม่ปล่อยให้พิษทางมึงเสียเปล่า
โอเค โอเค มันแก้มาแล้วโอเคโอเคโอเค
เกือบจะดีนะเจกี้
เออ
ไอ้เหี้ยกู ไอ้เหี้ยกูวิ่งไปแม่งยังไม่ทันกด F1 เลยเหี้ยท้ออะไรสัส
เอ้ยใครวะไปทั้งยวงเลยอ๋อ
อือหือ ไอ้เหี้ยสกอร์กูนิ่งนะสงสัย
อืม
โอ้ยเหี้ยปังกำลังออก
กูก็นิ่งเหมือนกันอีสัตว์จะได้วันนี้เรียนจะเต็มหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูสะท้อนพิน3รอบแล้วกูยังวิ่งไปยิงมันเหมือนเดิมนะไอ้เหี้ยไอ้พินหันษาสัตว์มาเดี๋ยวกูเกิดมาเดี๋ยวกูยิงอีกดูที่จะสะท้อนไหมไอ้เหี้ย
ธรรมดา
มา
โอ้โหอีกแล้วสะท้อน
เออไม่ท้อนไอ้เหี้ย
แป้งทอนแทน
อุ้ย
อ่ะ
กูดูดิเหี้ย จะอะไรกันนักกันหนาไอ้สัตว์ เล่นกันดีๆไม่ได้ใช่ไหม
เออ
กูไม่ต้องพยายาม
เอา
เอาคนละบท
กูบอกไปกันเรื่อย คนละเรื่องคนละเรื่อง
เออเหี้ยน่ารำคาญสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่สะท้อนตัวนู้นก็สะท้อนตัวนี้
โอ้ย โหไม่120เลย
สะท้อนจนจะร้องขอชีวิตเฮีย
โอ้ย
ปิดอาจยังพี่แปน
20เอง
แป๊บนึง